กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับมากับ วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 16 นะครับสำหรับวันนี้งานแน่นร้านมากๆนะครับโอเคมา ดูคันนี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Fortuner นะครับที่ร้านเราตอนนี้จะมีอยู่2คันนะฮะจะมี Toyota Fortuner ที่เป็น ขัดเคลือบสีอันนั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยอันนั้นของพี่ดนนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้เป็น Fortuner ที่มาทำการเคลือบแก้วใน step Mega Ceramic นะฮะตอนนี้นะครับเราพามาตรวจงานนะครับ กันก่อนที่เราจะพาไปเคลือบแก้วนะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนการตรวจงานจากที่เห็นเมื่อวานนะคันนี้นะก็จะเห็นรอยนะครับ เต็มไปหมดเลยยังไม่เรียบร้อยแต่รอยบางรอยเนี่ยจะบอกว่าขัดแล้วนะครับลงไปถึงระดับหนึ่งแล้ว เราเริ่มจะพอแล้วนะครับไม่งั้นนะครับเราจะเคลือบต่อไม่ได้เราจะขัดต่อไม่ได้ในอนาคตนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนนะที่สำคัญนะที่อยากให้ดูนะว่า เนี่ยครับงานของเราก่อนที่เราจะเคลือบแก้วนะครับนี่มันคือ detailing ฮะตอนนี้ยังไม่ได้เคลือบนะ หลายท่านคงจะเห็นนะจะมีรอยลึกบ้างรอยเล็กรอยน้อยคันนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นรอยน้องหมานะครับขูด ตะกุยรถทั้งคันเลยนะครับตอนนี้สภาพมาอย่างที่ท่านเห็นนะครับ เนี่ยที่ท่านได้ดูตอนนี้นะครับเนี่ยนะ ชิ้นนี้ และที่ท่านได้เห็นอยู่นะตอนนี้นะฮะตอนนี้เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกนะครับ คันนี้ใช้งานมาแล้ว3 ปีนะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับเป็นการทำความสะอาดคราบตะกันนะฮะ คราบตะกันที่อยู่ บริเวณ ขอบโลโก้ฮะโดยการใช้ไอน้ำในการ เอาออกนะครับ รถกลุ่มนี้นะฮะจะต้องทำตรงนี้เพื่อให้รถเนี่ยมันมีความใหม่มากขึ้นเพราะว่าเครื่องขัดไม่สามารถเข้าไปในซอกนั้นได้นะครับความสะอาดถึงนะฮะแต่ความเงาเนี่ยอาจจะไม่สู้ ส่วนอื่นๆนะครับแต่เรื่องความสะอาดเนี่ยตรงนี้ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะหลังจากที่มันสะอาดแล้วเนี่ยรถจะดูใหม่นะฮะ มากๆนะครับทุกส่วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว 2.8 นี้ก็ตามเดี๋ยวมันทำความสะอาดเนี่ยมันจะเป็นขอบอย่างนี้ไหม แต่ว่าการขัดเอาเครื่องขัดไม่ได้นอกจากเราจะแกะโลโก้ออกมาแล้วแปะใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนั้นเราจะพยายามรักษาไว้นะครับถ้าเป็นสติกเกอร์เดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ กระบวนการทำนี้นะก็อยู่ในส่วนของการ เคลือบนะครับ <laughs> สวยอ่ะ เหมือนม่านเลยอ่ะอ๋อ <laughs> โอ้โหสวยมากเมื่อกี้ นะครับนี่เป็นขั้นตอนการทำความสะอาดโลโก้นะฮะ ก็ใช้ไอ้น้ำนะครับเป็นตัว steam เป็นตัว steam นะทำให้ความสะอาดเนี่ยมันเยอะ ได้มากกว่าเดิม สังเกตนะครับไฟสวยมากนะฮะ ถ้าใครเข้ามาดูดูว่า เหมือนน้ำแข็งแห้งนะไม่ใช่อันนี้ร้อนนะจะบอกร้อนนะไอ้น้ำเกิดขึ้นนี่ต้องความร้อนอยู่ที่ประมาณ80องศาเซลเซียสนะครับ โอเคเราขอทำงานต่อก่อนนะเท่ดีจริงๆนะ นี่เป็นขั้นตอนที่ใครเข้ามาดู จะสงสัยมันขั้นตอนอะไรวะเนี่ยนะฮะนี่เป็นขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับซอกโลโก้นะครับทำให้ซอกโลโก้เนี่ย หรือเพจข้างหลังเนี่ยมันสะอาดนะครับมันทำให้รู้สึกว่าไม่รู้สึกอะรถจะใหม่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับจากการเตรียมผิวเนี่ยปกติไอ้เครื่องขัดมันจะไม่สามารถเข้าไปในรูในร่องได้นะครับร่องเล็กๆเนี่ยเราก็จะใช้ เครื่องนี้ทำความสะอาดเนี่ยในตรงซิกมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ไหนออกดูดิ สะอาดขึ้นเลยนะใช้ได้ล่องบนได้ปะ ดูสิครับนี่เมื่อกี้ยังมีสกปรกเลยไม่สะอาดแล้ว โอเคนะให้ดูแค่นี้พอเดี๋ยวเราไปทำงานต่อก่อนนะ นี่ครับสำหรับรอบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยสวยงามนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเคลือบแก้วแล้วจะบอกว่าคันนี้ท่านเจ้าของรถก็คือพี่ตั้มนะฮะเขาบอกว่าเขาทราบดีนะครับว่าจะมีรอยบ้างเล็กน้อยแต่ว่าดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมเยอะมากครับพี่ตั้มแต่ว่าในบางส่วนเนี่ยนะครับจะมีการเขาเรียกว่าใช้กระดาษทรายขัดเนี่ยก็ลงกันหลายรอบแล้วนะครับเราก็จะหยุดกันแค่นี้เพราะว่ารอยขี้นกบางจุดเนี่ย3 ปีนะครับ บางทีอาจจะเอาไม่ออกนะวันนี้นะฮะเก็บไว้เป็นคะแนนบ้างอย่างบางจุดเนี่ยมันขึ้นมาเห็นไหม มันขึ้นมาตอนหลังเห็นปะ มันจะมีบ้างเล็กน้อยฮะมันจะขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าจะบอกไว้เลยว่าดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ โอเคเราไม่รบกวนแล้วสำหรับวันนี้นะ โปรแกรมตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะได้เคลือบต่อ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ดูตอนเคลือบนะครับเดี๋ยวพาไปดูตอนตรวจงานเลยทีเดียวนะครับรับรองว่า แจ่มแน่นอนนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วคันนี้นะฮะ แบบเซรามิก mega Ceramic นะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนที่ตรวจงานเลยนะครับว่าหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับสภาพผิวนะฮะเป็นยังไงก่อนเข้าไปอบนะครับ นี่ครับอันนี้คือยังไม่ได้เคลือบนะเน้นย้ำว่ายังไม่ได้เคลือบนะครับก็ระดับนี้แล้วนะฮะอันนี้เป็นการตรวจงานนะฮะตรวจงานก่อนที่จะเคลือบนะสังเกตนะนี่ผมเคยอธิบายให้ฟังนะครับเอากล้องมือถือไฟฉายมือถือส่องดูเลยนะแต่มันต้องไม่มีสวิวนะครับ มันก็จะ ใสๆอย่างนี้ในที่ทำอยู่เมื่อสักครู่นี้ทุกคนเห็นนะมันคือกระบวนการการ ทำความสะอาดซอกเล็กๆนะครับอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่รถใหม่ไม่ได้ทำแต่รถอันนี้รถใช้มาแล้ว3ปีนะฮะ Toyota Fortuner 3RD นะครับ กับโปรแกรมเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปครับว่ารถคันนี้อยู่ขั้นตอนไหนสวยสวยเพียงใดตอนส่งโอเคครับสวัสดีครับ